สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนนะคะเด้อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ช่องอะไรคะ
Lifestyle by Tong Sao Sakon นะคะ เก็บบลูเบอรี่ล็อตล็อตที่สองนะคะพี่น้องนี่นะคะอ่ะเก็บเก็บ
โดนลากเขาป่า
นี่นะคะ เก็บ
ได้ล่ะ
ดกดกค่ะพี่น้องจ้าหัวหมากใหม่ ดกมากๆนะคะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยปุ่นนะปุ่นนะดกดำอุบทุบนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ มามามาเก็บ <coughs> มาเก็บด้วยกันนะคะ
เก็บหลังเว้ย
มาเก็บด้วยกันตั้งกล่องไว้นี่แหละ
เออแม่ อันนี้ตัดออกได้จ้ะได้ คนไทยเขาคือบ่ได้บ่ได้ยินข่าวคนไทยมาเก็บ
โอ้ยหลาย คนไทยมาเก็บเขาจะมาคุปี มากลมแรงงาน
ก็คือบ่ได้ยินคือบ่ได้ยินข่าว
เขาไม่ได้ออกข่าว <coughs> มาค่ะพี่น้องมาเก็บน้ำกัน เสียงเครื่องบินนะคะเด้ออยู่ไกลอันสนามบิน
โอ้ยอยากกลับบ้านเด้
นี่คืออาชีพเสริมของคนไทยในต่างแดนนะคะพี่น้อง อาชีพเสริมของคนไทยในต่างแดน อาชีพที่เป็นกอบเป็นกำนะคะ
เงี้ยเงี้ยอันนี้เรื่องบลูเบอร์รี่คุณแม่เก็บใส่ ให้เป็นให้เป็นนันมองเที่ยวบ่
อืม
แต่ว่าพยายามมาผสมกับเห็ด
เฮ็ดกับเที่ยวอันเดียวกันไหนเฮ็ดกับบลูเบอร์รี่
ตอนนี้เท่าใดล่ะ
จ้ะ
มันหลายอยู่จ้ะ เป็นเมนละมั้ง
มาได้อค่ะเด้อมื้อนี้อากาศ ดีดีว่าสิบ่ออกมากก็ออกมาพี่น้องเอ้ย
โดนลากค่ะ
ออเดอร์หลายมาสิเก็บมือเดียวมาสิบ่ไหวก็เล่น เก็บ
อุ้ยงู
ไหว
ลาเลียนเสือกเจ้าของ
เทซะเนาะ เข้ามาเก็บเป็นมือ เป็นมือละนิดละหน่อยเอาเก็บมือละนิด
ยากขนาดนั้น ยากค่ะ ยากขนาดนั้นพี่เจ้า
สามสิบโลนะคะพี่น้องเขาก็เลยมาเอามือละ มือละนิดละหน่อยเอา มันมามือเดียวมันหนักเข้าโผดมันเมื่อย ช่วงนี้
อุ้ย
ป่าแห้งนะคะ เห็ดยังไม่ค่อยเท่าไหร่ เราก็เลยมา อาศัยเอาบลูเบอรี่ก่อน เอาตังบลูเบอรี่ก่อนนะคะพี่น้อง
อุ้ยรองเท้าเอ้ยรองเท้าสั่น
พวกมัดเป็นสองทก
มัดแล้วมันออก มันเป็นซ้ายที่แบบมันเนินเลย ไม่ใช่เป็นซ้ายแบบธรรมดา
ก็หาชีวิตคนธรรมดานี่แหละ วันนี้เราจะเก็บอย่างเดียว เราจะไปทำความสะอาดที่บ้านเอานะคะพี่น้อง เราจะไปทำความสะอาดที่บ้านเอา
แล้วเอาแนวกองมานำให้หยัง
ไป แม่บดาเนอกกล่องกันมาได้หรอ
เออ โอ้ยแม่ปวดหลัง เคเคปวดหลัง ปวดขาด้วย
โอ้ยมันปวดหน้าขาอันลาวฮอดอันหลังเด้ มันบ่มันนั้นแม่เก็บ ค่อยๆเฮ็ดไป เก็บเมื่อยกับพัก
บลูเบอร์รี่อยู่เมืองไทยมันมาจากประเทศใด
ประเทศหลายๆประเทศ
ที่คนเขาเก็บจั่งซี้นะ
อืม อืม เขาบ่ได้ซื้อเป็นแบบแห้งแม่เขาอีเบะโดนเลย
อืม
เมื่อรอบหน้าสิได้เอาเมื่อ
เป็นแห้งแล้วไหนหมายถึงต้มเป็นซุป
เป็นกล่องเออเป็นผง เราเคยซื้อเมื่อ ปีแต่เฮาเมื่อนะเฮาบ่ได้ซื้อ แต่ขนาดช็อกโกแลตก็ยังลืม เงิดหลายซื้อแซ่สองสิบไว้ยัง
ซื้อซื้อประมาณยี่สิบกว่าอัน
เออ
ลืมซ้ำ
ลืมสิไปเปิด ให้พี่น้องว่าโอ้บ่มีสัก
ช็อกโกแลตอยู่ใดเอ้า โอ้โหใส่แล้ว เหลือที่เขาบอกภาษาภาษาที่สอนที่สอนให้รู้ว่าภาษาภาษากลางภาษาไปกลางภาษากลางกูบอกภาษาอีสาน
เฮาบ่ได้เอาหมอนกับผ้าห่มเข้าในเรือนเด้นี่
ใช่
ถ้าฝนตกนี่
ใช่ค่ะเขาแก่
ใส่ผ้าห่มกับอันหมอน ป้าป้าเอาออกไปตากแดด ถ้าตกนี่ก็จบแล้ว
ฮะ
จบแล้วบ่มีหมอนหมุนเด้ เดี๋ยวหมอนเก่าแล้วมาหมุนใหม่
หมุนให้ย่างอย่าหมุนอันนั้นเลยเลย มันแบบอันนั้นเลยบ่มีหมอน
แม่นอนบ่มีหมอนก็ได้ได้ <coughs> มีอยู่หมอนเฮาหลายอันอยู่
เชื่อข่อยยังนอน บางเทื่อก็นอนหมอนบางเทื่อก็นอนหมอนบ่มี แบบ
นอนบ่มีหมอนมันสบาย
โอ้ยบอกคือ ใจตรงกันละสิ
ใคร
แม่งเอ้ย นี่แน่ เพราะว่าว่าใจตรงกัน เจ็บเดือดเลย
เจอ เจอยัง
บุ้ม
ฮะ เจอบ่ง
เขียวด้วย
บ่ง
เขียวด้วย โอ้ยบ่กล้าเก็บบ่บาด
ใบหลายเก็บยากเลย
โอ้ยเขียวด้วย อ้วน
มาเด้อจับพี่น้องเอ้ยมาเก็บ หมากไม้ซอยกันเด้อ
โอ้ย ชีวิตข่อย มาเจอจั่งซี้เลยติ แม่เขาบ่เก็บแต่บ่ให้ข่อย เจอมาหลายแล้ว แม่บ่ได้เจอติ โอ้โห
อย่าตกเด้อฝนเอ้ยอย่าตกเด้อ
แม่ว่าเจอเขาคือเจอ
หอยไปแล้วคือว่าบ่ย้าน
โอ้ยมันตัวใหญ่โคเลย มันเป็นตัวน้อย ตัวใหญ่ก็ย้านเนาะตัวน้อยบ่ได้ย้าน
ไปเด้อค่ะพี่น้องคนเก็บก็เก็บบาทที่นี่คักบ่ <coughs> มาเด้อค่ะเด้อมาตักหมากใหม่นำกันเด้อ
มันต้อง wienerbröd, vinbär มันจะ
แม่นบ่
อืม
มือแดงจึงครึ่ง แดงใจวาย บ่หาตอนนี้ก็จะสิไปหาตอนใดแม่นบ่เงินนั่น หมากแดงๆนี่ก็เริ่มแดงแล้วนะคะพี่น้องเริ่มแดงแล้วเริ่มก็ออเดอร์ก็มีมาอยู่ถ้าได้เก็บ นี่นะคะ lingon ภาษาสวีเดนเอิ้น lingon นะคะภาษาอังกฤษข่อยก็บ่รู้เด้อ
มันเป็นตุ่มใหญ่เด้
ต้นใหญ่คืออยู่เฮือนอ๋อนี่เนี่ยเพิ่นบ่
ใหญ่สุด
คืออันสุกธรรมศาสตร์บ่คือหมากไม้ธรรมศาสตร์ อันนั้นเป็นหมากไม้ซื้อ หมากไม้เก็บเขาปลูก
บ้านเฮาไม่ได้หรอ
ฮะ
บ้านเฮายังบ่ขึ้นแม่นบ่
ของเฮาโอ้ยมันเป็นจนอันนั้นละ ต้นอยู่เฮือนเฮา อีกาสวีเดนอีกาสวีเดนเอิ้นอักอักอัก <laughs> อีกาเมืองไทยเอิ้นกากากา เสียงกาได้พี่น้องเสียงกาสวีเดน
เสียงคนเป็นตาย้านปานคนเว้าด้วย
เป็นตาย้านอีหลีได้กา
ได้หลายแล้วอยู่ น้อยไหม
โอ้นะมันน้อยๆอยู่แต่ว่าหันลายเทิงๆผมย่างขึ้นมาเทิงๆเทิงๆหมอเฮามา
เพิ่ง
บ่แป๊บเดียวแม่ก็ยังสิได้เต็มถังล่ะ
เอาได้ไออกมาจั่งซี้เนาะ
หือ
มันควรจะตก
อิหยัง
มันควรจะตก
โอ้ยบ่ตกดอกมันตกสักกะดี
ตกใจ
มันบ่ตกนี่ติ
อืม อยากเลย อยากกินต่ออยู่ แต่ว่า
ใช้เอามากินส้มให้พี่น้องเบิ่งดู
มันบ่เหมาะเว้ย
โอ้หมอยัง
มันบ่หัวมันบ่เหมาะหาไทย ข้างนอก หมอระบาย
อืม หมากของแพงปีนี้หมากไม้ผักอิหยัง อาหารการกินโอ้ นี่แต่เฮาเป็นคนบ่ฟุ่มเฟือย
อยู่ง่ายกินง่าย
มีหยังก็กินไปกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
ทั้งสองอย่างทั้งสอง
ของแช่ และอาหารแช่แข็งเฮาก็มีเอาออกมาเฮ็ดกินติล่ะไก่หมู
โอ๊ะกินแต่ไก่กับหมู
กินแต่ไก่กับหมูตั่วกับปลาก็มีอยู่เรือน
กินแต่ผัก
ผักก็ปลูกอยู่เรือนนี่ก็เอามากิน
การที่กินแต่ผักเฮ็ดน่ากินแต่ผักผัดผัก
ผัดผัก
กินหมูกินนั้นมันกินหมู
มันบ่สดคือบ้านเรา
อิ่มโตแล้ว
พวกหมูพวกงัวมันบ่สดคือบ้านเรา เขาบ่ได้ฆ่าสดสดเขาเพื่อเขาสิเอามาขายเขาบ่ได้ ฆ่าแล้วขายคือบ้านเรา กินบลูเบอร์รี่พี่น้อง อือแซ่บ อือควรใส่พริกเกลือมั้ง ดกดกดก วิธีเก็บของเราบ่คือหมู่เด้อเราเก็บจั่งซี้เราก็ใช้มือตวดเข้า มันสิหมาก มันสิเร็ว
บ่ถูก
กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะพี่น้อง ขอเก็บหมากใหม่กันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปเยี่ยมไปหาซาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยหลายๆค่ะพี่น้อง ช่วงนี้คลิปก็บ่ค่อยได้ลงนะคะ อาทิตย์ละคลิปหนึ่ง ไม่มีเวลานะคะแล่นหาเงิน แล่นหาเงินนะคะพี่น้องเดี๋ยวละเงินอยู่ในป่าละคุ้มทรัพย์ ช่วงนี้ช่วงกอบโกยนะคะช่วงกอบโกย เพราะว่า ครั้งหนึ่งมีครั้งครั้งหนึ่งปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะเราก็รีบกอบโกยนะคะ เราก็รีบกอบโกยก่อนก่อนที่ มันจะหมดหน้าเนาะเดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ยหน้า ว่างๆเดี๋ยวสาวสกลไปเยี่ยมไปหาพี่น้องเด้อค่ะเด้ออย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งถิ่มอย่าเพิ่งปะกันเด้อ โอเคนะคะบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน รวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะบ๊ายบาย ตัวนี้คือสกุกเอ่อคุ้งคำเพนยุ่งนะคะพี่น้อง ดูข้างล่างนะคะจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เราไม่เก็บเพราะว่าอยู่ติดถนนเราจะจะเก็บไว้นะคะเราไม่เก็บ ดอกย้ายใหญ่นะคะนี่คือ คุ้งคำเพนยุงนะคะมีอีกนี่ <coughs> ใช่ละพี่ โอ้โห นี่เลย บ้าน ป้าดเขาเคยเกิดนะคะพี่น้องโอ๊ย ลายเนี่ยเด้อ เขาเคยเกิดนะคะนี่ พูนะ ดอกใหญ่มากๆนี่คือคุ้งคำเพนยุงนะคะดู ตรงนี้นะคะ ฐาน ดอกดำๆเกแล้วดอกเกแล้ว สามดอกเฮี้ยงกัน นะคะ คุ้งคำเพนยุง ดอกใหญ่มากๆอันนี้จะให้ดูนี่นะคะนี่ เป็นแบบนี้หอมๆเพื่อนอันนอนเจาะเพื่อนแล้วนี่ เพื่อนแดด สาวสกลเสียให้เบิ่ง เป็นเส้นนี่สินะคะนี่ คุงคำเพนยุ่งนะคะ ดอกใหญ่ๆอย่างนี้นี่คือคุงคำเพนยุ่งนะคะ ดอกแสบเอาไปปิ้งตำแจ่วแสบปัญญังพี่น้องจ้า